ไส้อั่วแบบเหนือๆ กิ๋นกับหยังก็ลำ ใผว่าแป๋งยาก วันนี้เฮามาเยียะตวยกั๋นเลยเจ้า เกียมพริกแห้ง ขมิ้น ข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดง กะปินิดหน่อย ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี ขาดบ่ได้เลยนะ เพื่อเพิ่มความหอม ซอยขมิ้น ข่า จะไคร้ หื้อมันย่อยๆ ตำรวมกั๋นกับพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปินิดหน่อย ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี ซอยไว้ถ้าเลยเจ้า เครื่องตี้ตำแล้วประมาณนี้ก็ใจ๊ได้แล้ว ตักใส่หมูสับเลยเจ้า ปรุงรสได้ต๋ามใจ๋ชอบ เอามือเข้ายุ่มๆ หยอมๆ หื้อเข้าพริกเข้าเกลือดีๆ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีตี้ซอยไว้ถ้าใส่ลงไปเลยเจ้า เอาไส้หวานมาล้างหื้อสะอาด ใส่น้ำส้มสายชูลงไปตวย ล้างตึงนอกตึงในเลยเจ้า เพื่อดับคาว มัดหัวมัดต๊ายไส้แล้วก็เอาไปยัดแบบนี้เลย ใผบ่มีตี้ยัดตัดขวดน้ำทำแบบนี้ได้เลยเจ้า ยัดไส้อั่วเสร็จเตรียมมาย่างกั๋นเลย วันนี้ใจ๊หม้อทอดไร้น้ำมัน SCE Plus จะทำเมนูปิ้งย่างทอดแบบไร้น้ำมัน หรือย่างไส้อั่วแบบนี้ก็เหมาะขนาดเจ้า ปรับอุณหภูมิตี้ 180 องศา เวลา 20 นาที ตั๋วหม้อ SCE Plus ใช้เทคโนโลยีไหลเวียนความร้อน 360 องศา ทำหื้อไส้อั่วของเฮาสุกทั่วถึงแน่นอนเจ้า ตั๋วหม้อเคลือบนอนสติ๊กบ่ทำหื้อไส้อั่วของเฮาติดหม้อเจ้า สุกแล้วไส้อั่วของเฮาน่ากิ๋นขนาดเลย กดสั่งหม้อทอดไร้น้ำมัน SCE Plus ตะกร้าสีเหลืองไปไว้บ้านสักเครื่อง จะทำเมนูไหนก็ง่ายขนาดเจ้า